รียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาเป็นเกียรติในการมอบวุฒิบัตร ผู้สำเร็จ การฝึกอบรมโครงการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการป้องกันการเผชิญเหตุฉุกเฉินและสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2567 ภายใต้โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคม 2567 จำนวน 12 ราย ดังต่อไปนี้ 1. นางรจนี รังสีสาคร เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนปฏิบัติงาน 2. นายสมภพอุทา ผู้ช่วยเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 3. นายสมพงษ์ชมพูน้อย ตำแหน่งขับรถยนต์ 4. นายอุดรตอยก้อน ขับเครื่องจักรกลขนาดเบา 5. นางสาวจีรัตน์พัฒน์เขื่อนแก้ว ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ 6. นายปิ่นแก้วแก้วเงิน ตำแหน่งขับเครื่องจักรกลขนาดเบา 7. นายณัฐพงษ์บัวเก๊า ปฏิบัติงานประจำรถดับเพลิง 8. นายจรัญทำใจ ปฏิบัติงานประจำรถบรรทุกน้ำ 9. นายอัธนีผู้มีคุณ ปฏิบัติงานนักการ 10. นางสาวกชกรทายา ปฏิบัติงานช่วยงานวิเคราะห์ นโยบายและแผน 11. นางสาวบุษยมาศทิจร ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 12. นายภาคภูมิฟักถาวร ปฏิบัติงานธุรการงานสาธารณสุข ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาที่ให้เกียรติมอบวุฒิบัตรการอบรมให้แก่ผู้ผ่านการอบรมทั้ง 12 ท่าน อันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพพร้อมกัน